ยูจิกับยูตะสองลูกศิษย์อาจารย์โกโจ ใครจะโหดกว่ากัน บอกเลยว่าเดือดมาก รีวิว jujutsu kaisen อุบัติการณ์ชิบูย่าจรดลล้างบาง ในระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ ที่คือเดือดที่สุดในชีวิตที่เคยดูอนิเมะในโรงมาแล้ว คือแบบพอเห็น part ชิบูย่าเอามา remaster ขึ้นจอใหญ่อะมันจุใจจริงๆทุกคน ทุกอย่างมันคมชัดขึ้นมันหนักขึ้น โดยเฉพาะ part นานามิคือขยี้เรามาก คือไม่อยากจะแบบไม่อยากจะระลึกชาติเลยว่าเราร้องไห้กับ part นี้ไปกี่รอบแล้ว แล้วพอมาดูในโรงอะก็คือแบบขยี้เข้าไปอีกอะแล้วต้องพูดถึงเลยเรายังคงประทับใจสอง brother แบบโทโดกับยูจิมากๆ ความเคมีความเข้าขาการต่อสู้ร่วมกันคือแบบมันโหด เรายังคงประทับใจ part โทโดกับยูจิมากจริงๆ ส่วน part ปูทางสู่จรดลล้างบาง เราจะได้เห็น สี่ ตัวละครหลักเปิดศึกกันแบบจุกๆไปเลย ก็คือจะมีนายะเซงอิง ยูตะมาชนกับโซโชแล้วก็ยูจิ แล้วบอกเลยว่า part เปิดตัวยูตะคือแบบเราหยุดหายใจไปเลย สาม วิ คือมันแบบขนลุกมันอึ้งมาก ฉากบูก็ยังคงมาตรฐานภาพสวยบูดุบูเดือดสุดๆ แต่ก็ไม่ได้เครียดทั้งเรื่องยังแอบมี moment ขำๆของสองพี่น้องอยู่นะ เราก็แบบจะไม่ spoil มากละกันแล้วจริงๆต้องชมระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ ของเมเจอร์อีกทีนึง คือมันดีมากสำหรับหนังสายบู๊สายแอคชั่น คือมันไม่ได้แค่สั่นๆพ่นลมเฉยๆอะตอนยูจิสู้หรือว่าตอนยูจิวิ่งอะคือเหมือนเราอะถูกดึงเข้าไปอยู่ในแบบตรงนั้นเหมือนสถานการณ์นั้นจริงๆเหมือนเราอยู่ใน arc ชิบูย่าจริงๆร่วมสู้กับยูจิ เปิดประสบการณ์ใหม่ที่ดูคลิปรีวิวคนอื่นไม่เท่ากับไปลองดูเองจริงๆ ส่วนใครที่อยากรู้ว่าระหว่างยูตะกับยูจิสองลูกศิษย์อาจารย์โกโจใครจะโหดกว่ากัน อันเนี้ยต้องมาเห็นเองในโรงนะ เพราะฉากปะทะกันใน โฟร์ ดี เอ็กซ์ อะสะใจโคตรๆฉายเพียง เจ็ด วันเท่านั้นตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบหก ธันวาคมนี้ ถ้าใครอยากดูระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ ของเมเจอร์นะ มาดูได้ สาม ที่เลย มีสยามพารากอน ไอคอนสยาม แล้วก็เมกะบางนา อย่าลืมไปดูกันนะทุกคน บอกเลยว่าโหดสะใจมากคุ้มค่าแก่การไปดูในระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ จริงๆ